สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ beelamsingTV ครับดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะเจ้าตัวเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้จะนำเสนอเส้นทางความเป็นมาครับของโล่ Community Shield นะครับ เมื่อก่อนนี้ในเด็กในยุค 80 90 จะเรียกกันว่า Charity Shield แต่มันมีที่มาที่มากกว่านั้นนะครับ วันนี้เราจะย่อเรื่องราวเหล่านี้ครับไว้ที่คลิปนี้นะครับ แล้วก็ความรู้ดีๆแบบนี้ครับสนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์นะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นแล้วก็ขนมปังฟาร์มเฮาส์ครับฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน และอย่าลืมครับถ้าท่านคิดจะเลือกใช้รถครับ รถยนต์ Suzuki ตอนนี้นะครับ XL7 แนะนำให้กับทุกท่านเลยนะครับสำหรับ XL7 รถยนต์ Multi Dynamic Crossover เข้มดุดันนะครับ ด้วยสี two-tone สะดุดตานะครับ เติมเต็มชีวิตที่ท้าทายสู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัดนะครับ คิดได้เกินคาดไปได้เกินใคร เพราะฉะนั้นไปกันเลยตัวเองนำเสนอโดย New Suzuki Swift GL Plus Limitless Edition สไตล์ท้าทายทุกขีดจำกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ท่านผู้ชมครับ Community Shield ในฤดูกาลนี้นะครับเป็นการโคจรมาเจอกันของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับพบกับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นแชมป์ FA ครับปีนี้ก็เลยไม่ต้องไปหาใครครับ ก็ใส่กันได้เลยระหว่างแชมป์เจอแชมป์นะครับเป็นสัญญาณบอกกล่าวว่าอีกหนึ่งสัปดาห์ครับฟุตบอลของอังกฤษจะลั่นระฆังแข่งกันจริงจังแล้วนะครับฟุตบอลรายการนี้ครับ Community Shield ถือกำเนิดครั้งแรกในชื่อว่า Sheriff of London Charity Shield นะครับชื่อที่ยาวๆในตอนนั้นเกมแรกเนี่ยแข่งขันครับในวันที่ 19 มีนาคมนะครับ 1898 นะครับโอ้โหเวลายาวนานมากครับครั้งนั้นเป็นการเจอกันระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับทีมคอรินเทียนนะครับซึ่งผลนั้นจบลงด้วยการเสมอกัน0-0 ผู้ที่ คิดค้นรายการนี้ขึ้นมาเป็นเศรษฐีเครื่องดื่มอย่างที่บอกไปอีกคนหนึ่งแล้วนะครับคนที่คิดเรื่องของสโมสรจากอังกฤษเนี่ยไปเจออิตาลีเนี่ยก็คือเซอร์ลิปตันนะครับส่วนอันนี้เนี่ยเป็นเซอร์โทมัสเดวาเป็นชาวสกอตแลนด์เหมือนกันเลยนะครับซึ่งเซอร์โทมัสเดวาเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเดวาเนี่ยคืออะไรนะครับโทมัสเดวาร่วมมือกับจอห์นเดวาซึ่งเป็นพี่ชายของเขาเนี่ยนะครับเจ้าของธุรกิจสุราเดวาซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกสืบต่อธุรกิจจากคุณพ่อ จัดทำเรื่องนี้มาเชื่อว่าจะเป็น CSR แบบสมัยก่อน เป็นการกุศลขึ้นมานะครับนำทีมสโมสรอาชีพมาเตะกับทีมสมัครเล่นนะครับเพื่อหาเงินช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ผู้ยากไร้แล้วก็มูลนิธิต่างๆครับจึงถือกำเนิดเกิดขึ้นในชื่อของคำว่า The Sheriff of London Charity Shield ถูกปัดฝุ่นใช้กันมา 1931 ก็ใช้เตะกัน แล้วถ้วยเมื่อก่อนนี้นะครับมันคือโล่ขนาดใหญ่มากนะครับสำหรับถ้วยโล่เชอริฟต้องบอกอย่างนั้นนะครับมีความสูงถึง 6 ฟุต ใหญ่แค่ไหนนี่ดูตามภาพเลยว่ามันใหญ่จริงนะครับเป็น trophy ที่สูงที่สุดครับใหญ่ที่สุดในยุคนั้นเลย ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของสโมสรวัตฟอร์ดนะครับเพราะว่าวัตฟอร์ดเนี่ยเป็นทีมสุดท้ายที่ชนะมาได้ ในปี 1908 นะครับมีการยกระดับรายการนี้ด้วยการนำแชมป์สโมสรดิวิชั่น1เนี่ยนะครับมาเจอกับแชมป์ลีกทางใต้ของอังกฤษนะครับซึ่งตอนนั้นเขาเรียกว่า Southern Football League ก็เตะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับและเริ่มใช้ชื่อคำว่า Charity Shield ขึ้นมา แมตช์แรกของ Charity Shield ปีศาจแดงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแชมป์ดิวิชั่น1เจอกับ Queen's Park Rangers ซึ่งเป็นแชมป์ลีกจากทางใต้นะครับผลปรากฏว่าเสมอกันในเกมแรก 1-1 แล้วมี replay ด้วยนะครับนี่มี replay match แมนยูชนะไป 4-0 ก็เท่ากับว่าบันทึกนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมแรกนะครับที่ได้โล่การกุศลในชื่อของ Charity Shield นี้ไปครองนะครับทีนี้ก็เริ่มที่จะขยับสับเปลี่ยนทำกันมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งปีที่น่าสนใจก็คือปี 1950 เนี่ยมีการนำชุดฟุตบอลโลกของอังกฤษครับมาเจอกับทีมรวมดาราอังกฤษที่จะไปเที่ยวแคนาดา <laughs> มาเจอกันเฉยเลยนึกอยากทำอะไรก็ทำนะครับในตอนนั้นเขาเรียกว่าทีมFA แคนาดาหรือว่า Canadian Touring นะครับในตอนนั้นแล้วก็มาเจอกันปรากฏว่าทีมชาติก็ต้องชนะอยู่แล้วครับชนะทีมทัวร์แล้ว 4-2 เมื่อปีก็เตะกันมานะครับจนกระทั่งปี 1961 นะครับอันนี้ประเด็นนี้น่าสนใจเลยท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยเป็น double แชมป์ในปีนั้นก็ทำให้มาเตะก็คือทีมที่มาเตะกับสเปอร์คือทีมรวมดาราของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA ซึ่งไม่เหมือนกับยุคปัจจุบันนะครับยุคปัจจุบันเนี่ย ทีมถ้าเกิดว่าเป็น double แชมป์เขาจะเอารองแชมป์ของพรีเมียร์ลีกมาเล่นเลยเพราะถือว่าเกียรติและศักดิ์ศรีเนี่ยใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่ารองแชมป์ FA ครับแล้วก็เล่นกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งเรียกว่าเข้าหมุดเนี่ยผมใช้คำว่าเข้าหมุดอย่างเป็นทางการก็คือปี 1974 นะครับคือครั้งแรกเลยที่มาเล่นกันที่สนามเวมบลีย์เอ็มไพร์พูลซึ่งตอนนั้นเป็นการโคจรมาเจอกันครับของยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับทางหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็โอ้โหงามไส้เลยเท็ดโครเกอร์นะครับซึ่งเป็นเลขาธิการของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA ในยุคนั้นเนี่ยเป็นคนคิดแนวนี้ขึ้นมาถือว่า ทำได้ดีแล้วก็มาเล่นที่เวมบลีย์ซะปรากฏว่าบิลลี่เบรมเนอร์สาวกับเควินคีแกนครับโอ้โหเละนะครับก็โดนปรับเงินไปคนละ500 ปอนด์ในตอนนั้นถือว่าเยอะคีแกนเนี่ยโดนแบนไป3นัดแต่เบรมเนอร์เนี่ยโดนแบนถึง8เกมนะครับโอ้โหก็เล่นกันซะขนาดนั้นนะครับจนกระทั่งการแข่งขันเนี่ยเล่นที่เวมบลีย์มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปี 2001 ถึง 2006 เนี่ยต้องไปเล่นที่สนามมิเลเนียมสเตเดียมในกรุงคาร์ดิฟนะครับของเวลส์ในแคว้นเวลส์ก็เพราะว่าเวมบลีย์เนี่ยปิดปรับปรุงนะครับสร้างจากเวมบลีย์เอ็มไพร์พูลมาเป็นนิวเวมบลีย์ในปัจจุบันนะครับถือว่า แชมป์ที่ไปเปิดที่นั่นปี 2001 กับปีสุดท้ายปี 2006 เนี่ยเป็นทีมเดียวกันครับก็คือลิเวอร์พูลได้แชมป์ในปี 2001 ชนะแมนยู 2-1 แล้วก็ปี 2006 เนี่ยชนะเชลซี 2-1 นะครับทีนี้เกมเนี่ยกลับมาเล่นที่เวมบลีย์นะฮะตั้งแต่ฤดูกาล 2007 เป็นต้นมามีย้ายไปแค่ครั้งเดียวครับนั่นก็คือปี 2012 ครั้งนั้นที่ย้ายเนี่ยก็เพราะว่าปี 2012 ตรงกับช่วงใกล้กับพิธีปิดโอลิมปิกเกมครับเขาก็เลยต้องย้ายไปเล่นที่มิดแลนด์เช่นเดียวกับปีนี้ครับย้ายไปเล่นที่เลสเตอร์นะครับที่ King Power Stadium เนื่องจากว่ามันชนกับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปของทีมหญิงนะครับที่เขาชิงกันเพราะนั้นแล้วนี่ถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วที่เลสเตอร์เนี่ยได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนอกเหนือจากเวมบลีย์นะครับเป็นครั้งที่2แล้วนะครับแล้วก็เป็นสโมสรลำดับที่ 11 ที่ได้เป็นเจ้าภาพจัดการดวลแข่งนะครับทั้งหมดนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมีถึง 25 สโมสรด้วยกันครับที่เคยได้แชมป์ในถ้วยชิมลางนี้แมนยูไนเต็ดได้แชมป์โล่อันนี้มากที่สุดนะครับ 21 สมัยตามมาด้วยอาร์เซนอลนะครับ 16 สมัยแล้วก็ลิเวอร์พูล 15 สมัยด้วยกันนะครับถือว่าเป็นนี่คือที่มานะครับของตำนานของการชิงโล่นี้แล้วก็เชื่อว่าจะคงอยู่ตลอดไปนั่นเองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับความรู้อยู่คู่กับการดูฟุตบอลและการใช้ชีวิตวันนี้นำมาฝากกันที่ beelamsingTV อย่าลืมนะครับดื่มน้ำสิงกินฟาร์มเฮาส์ขับซูซูกิสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เสนอโดย
New Suzuki Swift GL Plus Limitless Edition สไตล์ท้าทายทุกขีดจำกัดขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก